อยู่นอกบ้านผมเป็นนักแสดงครับ แต่อยู่ในฟาร์มผมเป็นเกษตรกร วันนี้จะรับบทเป็นพ่อบ้านไล่เก็บงานภายในฟาร์มให้เรียบร้อยสักหน่อย ในฟาร์มมีสัตว์เยอะแยะมากมายนะครับ ต้องซ่อมบำรุงที่อยู่อาศัยต่างๆของเขานะครับ ด้วยสว่านไขควงไร้สาย 2 in 1 รุ่น MSR CD 204 ของ MASARU ครับ ใช้งานง่ายมากครับ น้ำหนักเบา ไร้สาย รูปทรงแข็งแรง ทันสมัย จับถนัดมือ ปรับโหมดแรงบิดได้ 21 ระดับ ใช้งานได้ทั้งงานไขควงและงานสว่าน ความเร็วรอบ 2,000 RPM ความเร็วเร่งตามแรงกด แรงบิด 85 นิวตันเมตร ใช้งานได้ต่อเนื่องด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอน 48 โวลต์ และยังมีไฟ LED สำหรับส่องสว่างด้วย มีเพียงแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สามารถทำงานในฟาร์มได้หมดเลย ตัวเล็กพกพาง่าย น้ำหนักเบา สามารถทำงานในที่แคบได้ ภายในชุดนะครับ จะมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอน หัวเสียบปากจับสว่าน สายชาร์จแบตเตอรี่ พร้อมคู่มือ ทั้งหมดนี้นะครับ ราคาไม่ถึง 1,000 กดตะกร้าสั่งซื้อกันได้เลยครับ